วิธีทำแกงเขียวหวานแบบอาลาคาร์ทสำหรับใช้ขายในร้านอาหารหรือว่าธุรกิจอาหารนะครับก็เบื้องต้นนะครับผมจะทำแกงเขียวหวานนะครับปริมาณหนึ่งถ้วยนะครับลักษณะถ้วยเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็คือ จะกำหนดสูตรทุกอย่างเนี่ยแล้วก็ผมลองทำเทสทำทดสอบดูแล้วนะครับก็เป็นรสชาติที่โอเคอร่อยใช้ได้เลยสามารถจะนำสูตรนี้ไปใช้ในการประกอบธุรกิจร้านอาหารได้ขายอาหารตามสั่งต่างๆได้เลยนะครับสำหรับสูตรแกงเขียวหวานหนึ่งถ้วยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับเริ่มต้นนะครับก็จะมีพริกแกงเขียวหวานนะครับยี่สิบกรัมนะครับตัวตัวนี้เนี่ยสังเกตดู จะมีน้ำมันนะครับแล้วก็ ลักษณะพริกแกงเนี่ยถูกผัดมาแล้วนะครับผมผัดเอาไว้เพราะว่า จะทำให้ แกงเนี่ยออกมาสวยนะครับแล้วก็สำเร็จได้รวดเร็วนะครับก็คือเราจะนำตัวพริกแกงเขียวหวานไปผัดกับน้ำมันไว้นะครับผมทำคลิปวิดีโอแยกไว้นะครับยังไงไปกดดูได้ในช่องนะครับต่อมานะครับเป็นกะทินะครับ ใช้เป็นกะทิกล่องนะครับ ยู เอช ที ทั่วไปเลยนะครับก็ ปริมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับก็คือหนึ่งกล่องเลยนะครับสูตรก็คือซื้อมาเนี่ยแบบเป็นแพ็คได้เลยมันจะใช้ง่ายก็คือเราหนึ่งถ้วย จบแล้วก็สามารถแกงได้เลยสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับต่อมานะครับจะเป็นน้ำเปล่านะครับหนึ่งร้อยกรัมนะครับอันนี้ก็วัดแล้วก็ชั่งมาให้แล้วนะครับก็คือตัว กะทิอย่างเดียวเนี่ยมันจะเข้มข้นเกินไปนะครับเราก็จะใส่น้ำช่วยด้วยนะครับประกอบกับพวกน้ำผักต่างๆก็จะออกมาด้วยนะครับน้ำเปล่าหนึ่งร้อยกรัมนะครับพวกสูตรต่างๆเนี่ยผมใส่ไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีได้ ต่อมาเป็นอกไก่นะครับหนึ่งร้อยกรัมต่อมาเป็นมะเขือเปราะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมมะเขือเปราะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมมะเขือพวงยี่สิบกรัม ใบโหระพาห้าสิบกรัมพริกชี้ฟ้าแดงห้ากรัมพริกชี้ฟ้าเขียวห้ากรัมนะครับประมาณอย่างละสามชิ้นนะครับอันนี้ผมรวมกันไว้ให้ดูเลยนะครับต่อมานะครับใบมะกรูดห้ากรัมน้ำปลายี่สิบกรัมนะครับอันนี้จากการที่ชั่งดูเรียบร้อยแล้วนะครับทดสอบเทสแล้วผงปรุงรสห้ากรัมน้ำตาลทรายสิบกรัมสองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลปี๊บห้ากรัมนะครับผมใส่น้ำตาลสองชนิดนะครับรสชาติของแกงเขียวหวานเนี่ยมันจะออกมากลมกล่อมดีนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการทำกันนะครับก็เริ่มต้นนะครับผมจะใส่ตัวกะทินะครับเป็นกะทิ ยู เอช ที กล่องนะครับปริมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับก็คือซื้อมาหนึ่งกล่องเนี่ยก็ใช้ได้หมดกล่องเลยนะครับจะได้สะดวกในการทำธุรกิจอาหารหรือว่าเวลาเราแกงก็จะได้หนึ่งถ้วยเลยพอดีนะครับต่อมาก็เป็นพริกแกงเขียวหวานนะครับยี่สิบกรัม สังเกตดูเนี่ย พอใส่ลงไปนิดนึงเนี่ยสีสันเนี่ยมันก็จะเริ่มออกมาแล้วเพราะอะไรเพราะว่าเราไปผัดพริกแกงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาทำเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเราแค่ละลายพริกแกงกับน้ำกะทิเนี่ยก็แทบจะสีสันสวยงามแล้วที่เหลือก็เร่งให้เดือดเท่านั้นเองเดี๋ยวพอเดือดเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เนื้อสัตว์ ใส่ ผักต่างๆ นะครับ แล้วก็เคี่ยวผักต่างๆให้สุกแล้วก็ใส่ผักใบต่างๆแป๊บเดียวก็ทำขายได้แล้วครับรวดเร็วด้วยครับ อันนี้ในกรณีที่เราไม่ได้ทำเป็นหม้อใหญ่ๆไว้นะครับแบบทำทีขายทีเนี่ยเราก็สามารถจะสร้าง เอส โอ พี ของร้านเราเองได้นะครับตัว เอส โอ พี แล้วก็ตัวคู่มือการทำอาหารสูตรนี้โดยเฉพาะนะครับ โอเคเมื่อเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่เนื้ออกไก่ตามลงไปนะครับหนึ่งร้อยกรัมนะครับ สีสันนี้ก็จะแตกมันดูสวยงามเลยครับสะดวกรวดเร็ว ก็เคี่ยวสักครู่หนึ่งครับ จะให้ดูว่าเราทำกับข้าวได้เร็วมากเลยนะครับ ต่อไปก็ใส่ตัว ปรุงรสชาตินะครับ ด้วย น้ำตาลปี๊บนะครับ ต่อมาก็ใส่น้ำตาลทรายได้เลยนะครับคือสูตรเราทำไว้หมดแล้วมันก็จะง่ายไปหมดเวลาทำนะครับ ต่อมาใส่ผงปรุงรสนะครับ ตัวนี้เป็นผงปรุงรสไก่นะครับ ต่อมาเป็นน้ำปลานะครับ หลังจากนั้นก็ เร่งไฟสักนิดหนึ่งนะครับ พันหกพันหก โอเคเมื่อเดือดแล้วเราก็ใส่ มะเขือ เปราะแล้วก็มะเขือพวงได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็รอสักครู่ครับเคี่ยวให้ตัว มะเขือเปราะเนี่ยสุกแล้วก็นิ่มสักหน่อยนะครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ให้ดูขั้นตอนเลยนะครับว่ามันค่อนข้างรวดเร็วนะครับจริงๆทำได้รวดเร็วกว่านี้อีกในกรณีที่ตัว มะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวงเนี่ยบางครั้งอาจจะลวกอีกเตาลวกผักอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ ยิ่งเร่งการขายให้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้มาเป็นการสาธิตนะครับบางที่ขายอาหารมากๆเนี่ยก็อาจจะทำเป็นแบบน้ำแกงหม้อใหญ่ๆไว้ก็ได้ สร้างเป็น เอส โอ พี ไว้นะครับอันนี้ผมก็สร้าง เอส โอ พี ไว้ระดับหนึ่งแล้วเป็น เอส โอ พี สำหรับทำหนึ่งที่นะครับหนึ่งถ้วย ก็จะง่ายสะดวกรวดเร็ว หลังจากนั้นก็เคี่ยวไปสักพักหนึ่งผมเติมน้ำไปหนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ ลดความข้นของตัว กะทินะครับไม่ให้มันข้นมากเกินไปนะครับแล้วก็รสชาติเหมาะสมนะครับทานง่าย ใช้เวลาเคี่ยวสักครู่นะครับ ช่วงที่เราใส่พวกมะเขือหรือว่า พวกมะเขือผักต่างๆเนี่ยควรจะให้เดือดอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่า ป้องกันการดำนะครับ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับ เมื่อเคี่ยวทุกอย่างได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองตักให้ดูนะครับ อันนี้ก็นี่นะครับ พวกผักต่างๆก็เริ่มสุกถ้าต้องการเปื่อยนุ่มมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้นะครับอันนี้ก็สุกได้ที่ ดีแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ ผมก็จะใส่ปิดท้ายนะครับ ใส่พริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะครับ ใส่ ใบมะกรูดนะครับ ใส่ ใบโหระพาเป็นการปิดท้ายนะครับ แล้วก็ทำการให้เดือดอีกสักครั้งนะครับ สีสันก็สวยงามน่าทานเลยครับ เมื่อเดือดได้ที่อีกสักครั้งแล้วเราก็ปิดนะครับเป็นอันใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมตักใส่ถ้วยให้ดูนะครับว่า ปริมาณมันประมาณไหนนะครับ เมื่อแกงเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะตักมาให้ดูปริมาณนะครับ ก็เวลาเสิร์ฟก็เลือกสรรนะครับพริกแดงๆอาจจะไว้ใส่ท้ายๆได้นะครับ ด้านบน ก็ตักปริมาณ เนื้อไก่ ส่วนต่างๆนะครับลงมาให้ทั่วนะครับ อันนี้ก็เป็นปริมาณต่อหนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งที่นะครับ